การคร่ำครวญของพระวิญญาณไม่ใช่ภาษาแปลกๆ อย่าเข้าใจผิด ถ้าพี่น้องจะฟังจนจบพี่น้องจะเข้าใจถึงอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียน แต่คริสเตียนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจก็คือ การคร่ำครวญโดยพระวิญญาณ ซึ่งจะเป็นการคร่ำครวญในขณะที่เราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไง ซึ่งจะเป็นสภาพของความอ่อนแอเนื่องจากการที่ ยังไม่มีกายใหม่ โอเค ถ้าวันนี้ฟังพี่น้องฟังได้จนถึงแค่เนี้ยก็ให้เข้าไปฟังต่อในช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือไปที่หน้าเฟซของผม หรือว่าไปดูที่เมนแรก วันนี้เราจะดูกันในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด โอเค ไปต่อกันเลย พี่น้องที่รักครับ สวัสดีครับ โอเค สวัสดี ต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ซึ่งเป็นช่วงของการ ครอบครอง แบบกษัตริย์ด้วยการเป็นลูก ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยตีความตอนนี้แยกซึ่งทำให้ผิด แต่ในตอนนี้การเชื่อมว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยมันเป็นการสิ่งที่เชื่อมกับข้อความที่มาตอนต้นโอเค ซึ่งในข้อยี่สิบสามเนี่ยพูดถึงเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยคร่ำครวญถึงการเป็นลูกจริงๆข้อก่อนหน้านั้นข้อยี่สิบสองเนี่ยพูดถึงสรรพสิ่งซึ่งหมายถึงทั้งสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตคือทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ โอเคต้นไม้ลำธารเนี่ยกำลังคร่ำครวญถึงการเป็นลูกใช่ครับฉะนั้นเมื่อเราดูจากบริบทเนี่ยจริงๆแล้วตอนเนี้ย ยังไปในเรื่องเดียวกันเป็นการคร่ำครวญถึงการเป็นลูกซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าตอนนี้คนที่จะเข้ามามีส่วนในการคร่ำครวญเรื่องนี้คือพระวิญญาณโอเคดู ข้อที่บอกว่าในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะพวกเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรพี่น้องเห็นยัง การอธิษฐานคร่ำครวญ อย่างไม่เป็นคำนั้น เกิดขึ้นเมื่อเราอ่อนแอครับโอเคข้อแรกเมื่อเราอ่อนแออย่างที่ว่าก็คือในตอนนี้คือไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรโอเคไม่ใช่เรื่องของการป่วยนะแต่เป็นเรื่องของการที่เราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร ซึ่งเมื่อเราดูในบริบทเนี่ย ในข้อสิบแปดจะพูดถึงความทุกข์ยากลำบากซึ่งในที่สุดแล้วไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับพระสิริซึ่งจะเกิดขึ้นซึ่งก็คือการที่เรามีกายใหม่หรือว่าการสำแดงตัวแบบบุตรของพระเจ้าโอเคฉะนั้นจำไว้ว่าการอธิษฐานด้วยการคร่ำครวญไม่เป็นคำนั้นเกิดขึ้นเมื่อเราอ่อนแอและความอ่อนแอในที่นี้ก็คือเราไม่รู้ว่าควรอธิษฐานอย่างไรซึ่งเป็นผลมาจากการที่เรายังไม่มีกายใหม่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีกายใหม่โอเคเดินแบบลูกของพระเจ้าเราจะไม่มีปัญหาอันนี้อีกนี่เป็นสาเหตุที่มันคุ้มค่าที่จะรอคอยแต่โลกปัจจุบันนี้เรายังมีปัญหาโอเคต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าแต่พระวิญญาณเองก็ทรงช่วยขอแทนเรา ด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำพี่น้องเห็นยังสอดคล้องกับ ต้นข้อที่บอกพระวิญญาณช่วยเราใช่ครับการใคร่ครวญ โอเคการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำไม่ใช่ภาษาแปลกๆนะเพราะภาษาแปลกๆมันเป็นถ้อยคำครับเพียงแต่มันเป็นภาษาอื่นเออแต่การคร่ำครวญที่ว่าเนี่ยมันเป็นการคร่ำครวญที่ไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำพี่น้องเคยว่าเราฮือฮาร้องไห้คร่ำครวญคือ พี่น้องมาถึงจุดที่ไม่รู้จะอธิษฐานอะไรแล้วและดูเหมือนปัญหานั้นก็ยังคงอยู่เออเมื่อถึงจุดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อพี่น้องยังคร่ำครวญด้วย ไม่เป็นคำในตอนนั้นพระวิญญาณจะช่วยครับคือพี่น้องพูดง่ายๆคือพี่น้องเป็นคนคร่ำครวญแต่พระวิญญาณเองพี่น้องเห็นยังในต้นฉบับมีคำนี้จริงๆก็คือขณะที่พี่น้องคร่ำครวญอย่างไม่เป็นคำพระวิญญาณเองก็จะช่วยในการคร่ำครวญนั้น ถูกต้องครับโอเคฉะนั้นพี่น้องเห็นยังจงเข้าใจว่าการคร่ำครวญที่ว่าเนี่ยโอเคมันเป็นการคร่ำครวญที่เราอธิษฐานคร่ำครวญ เพราะเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไงและพระวิญญาณในตอนนั้นขณะที่ทำแล้วพระวิญญาณจะร่วมกันกับเราช่วยขณะที่ อธิษฐานอย่างที่ไม่เป็นถ้อยคำคือร้องไห้ครวญครางนั่นแหละถ้าพี่น้องมีประสบการณ์พี่น้องจะเข้าใจเป็นอาวุธที่สำคัญพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าข้อยี่สิบเจ็ดและพระองค์ผู้ทรง ชันสูตรใจมนุษย์หมายถึงพระบิดาผู้ทรงเข้าใจจิตใจของมนุษย์โอเคก็ทรงทราบความหมายของวิญญาณพี่น้องอย่างฉะนั้นคนที่ทำการครวญครางออกเสียงครวญครางออกมาคือพี่น้องแต่คนที่ให้ความหมายคือพระวิญญาณถูกครับขณะที่พี่น้องครวญครางเพราะไม่รู้จะอธิษฐานยังไง โอเคปัญหาต่างๆไม่หลุดออกมาขณะนั้นเนี่ยพระวิญญาณจะช่วยแล้วก็ให้ความหมายถูกต้องครับแล้วพระคัมภีร์บอกต่อไปว่า และพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอ เพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระเจ้าวู้ฮู้พี่น้องเห็นยัง ประสบการณ์อย่างนี้มีกับทุกคนที่เป็นธรรมิกชนธรรมิกชนก็คือคนชอบธรรมก็คือคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์หนึ่งในอาวุธที่พี่น้องจำเป็นต้องรู้คือ ขณะที่คุณอธิษฐาน เราไม่รู้จะอธิษฐานยังไงแล้วให้คุณคร่ำครวญไม่เป็นคำครวญครางออกมาเป็นเสียงและในที่สุดพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยจะช่วยคุณเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ให้ความหมายและสิ่งที่พระวิญญาณให้ความหมายนั้นมันจะเป็นไปตามพระประสงค์โอ้ และถ้าเป็นไปตามพระประสงค์ตามที่พระคัมภีร์สอนเมื่อเราอธิษฐานสิ่งที่เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าฟัง และพระเจ้าตอบฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจำไว้นะครับว่า สิ่งที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการอธิษฐานในชีวิตส่วนตัวไม่ครับมันเป็นการคร่ำครวญอธิษฐานโอเค เนื่องจากเราอยู่ในความจำกัด เพราะยังไม่มีกายใหม่เออเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีกายใหม่เราจะไม่อยู่ในสภาพอ่อนแอนี้อีกเราจะไม่อยู่ในสภาพที่ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไงเราจะรู้ทันทีแล้วสั่งมันก็เกิดขึ้นถูกต้องครับแล้วก็ ในสภาพนี้ก็คือเราครวญเราคร่ำครวญพระวิญญาณก็ ช่วยเราในขณะที่เราคร่ำครวญนั้นโดยการให้ความหมาย อ่าและในที่สุดแล้วการให้ความหมายนั้นจะตรงพระพระบิดาเนี่ยผู้ทรงชันสูตรเข้าใจด้วยเพราะว่ามันเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องที่รักหนึ่งในสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้โดยเฉพาะพวก โอเคนักอธิษฐานคร่ำครวญคุณจำเป็นต้องเข้าใจเรื่องอันนี้เรื่องการคร่ำครวญที่ โอเคไม่ไม่ไม่เป็นถ้อยคำไม่ใช่ภาษาแปลกเมื่อคุณ ครวญครางเมื่อคุณไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไงคุณจนแต้มพระวิญญาณจะช่วยคุณให้ความหมายมันจะตรงน้ำพระทัยแล้วคุณจะได้รับคำตอบฉะนั้นโอเคจงเข้าใจเรื่องนี้ว่าพี่น้องเข้าใจอย่างตรงนี้จึงไม่ได้อยู่ในเรื่องการอธิษฐานเท่านั้นแต่เป็นเรื่องการการอธิษฐานที่ว่าเนี่ยเป็นการครวญครางเนื่องจากคุณอยู่ในประสบการณ์ของการที่ยังไม่มีกายใหม่เออเมื่อมีกายใหม่สมบูรณ์จะไม่มีประสบการณ์นั้นอีกนี่เป็นสาเหตุที่ การรอการเป็นลูกที่ร่างกายจะเป็นเรื่องที่ใหญ่พี่น้องยังไม่เพียงแต่ประสาทประสิ่งไม่เพียงแต่เราแต่ตอนนี้พระวิญญาณที่อยู่ในเราเนี่ยช่วยเรา ครวญครางเรื่องนี้เพื่อในที่สุดแล้วโอเค เราจะไปถึงประสบการณ์ของ การเป็นลูกที่สำแดงตนซึ่งถึงเวลานั้น เราจะไม่ต้องการความช่วยเหลืออันนี้อีก พี่น้องเห็นยังฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ จงรู้ไว้ว่าประสบการณ์ที่เราจะมีกายใหม่แห่งพระสิรินั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แล้วไม่ว่าคุณจะทนทุกข์ยังไง ให้รู้ว่ามันไม่คู่ควรกับการเอาไปเปรียบเทียบอันนั้นและไม่คู่ควรกับการเลิกเชื่อแต่ตรงกันข้ามให้คุณครวญคราง โอเคกับพระกับพระเจ้าแล้วพระวิญญาณก็จะให้ความหมายแล้วคุณจะได้รับคำตอบให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าโอเคฉะนั้นอย่าลืมความเข้าใจเรื่องนี้การคร่ำครวญซึ่งไม่กล่าวไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำนั้นไม่ใช่ภาษาแปลกแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเป็นบุตรเป็นประสบการณ์ที่เรามีก่อนที่เราจะเป็นบุตรที่ร่างกาย ให้ผมได้ยินพูดว่าเอาละพี่น้องนี่แหละครับให้เรามาดูเอ่อหนึ่งทางซ้าย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือเอ่อภายในสามปีคือสองพันที่สองพันยี่สิบแปด มีความสำคัญก็คือเราจะครบร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราตั้งใจจะแสดงความรักกับพระเจ้าด้วยตัวเลขหนึ่งสามตัว หนึ่งแรกก็คือ การมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนฟังนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์ผมหมายถึงคนที่เชื่อข่าวประเสริฐแท้ซึ่งก็คือพระเยซูเป็นพระเจ้าที่อวตารมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นคืน ถ้าพี่น้องเชื่อแบบนี้บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดของพี่น้องได้รับการยกแล้วโอเคถ้าพี่น้องเชื่อแบบนี้บาปทั้งหมดได้รับการยกพระเจ้าไม่จดจำความผิดบาปเพราะนั่นเป็นอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ ถ้าพี่น้องเชื่อแบบนี้พี่น้องเป็นหนึ่งในห้าหกแสนคน โอเคหนึ่งที่สองคือมีศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้ของพระเจ้าหนึ่งหมื่นคนแล้วก็หนึ่งที่สามคือมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคน เราจะจบลงด้วยการมี ผู้เชื่อหนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ผมบอกเรา ถ้าวันนี้เราจะครอบครองด้วยการเป็นลูก โอเคเราจะอยู่ในความเป็นลูกเราจะอดทนเราจะรู้ว่าโอเคไอประสบการณ์ที่บอกว่า ร่างกายของเรา เปลี่ยนเป็นลูกซึ่งไม่มีปัญหาอีกต่อไปนั้น มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่นับตั้งแต่วันที่เราเริ่มเชื่อเราเข้าสู่กระบวนการแห่งพระสิริและพี่น้องจำเป็นจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ ให้มีความให้ให้ใจเนี่ยเป็นแบบลูกดำเนินชีวิตแบบลูกและในที่สุดแล้ว ความเป็นลูกที่อยู่ในวิญญาณก็จะสำแดงออกมาไหลออกมาที่จิตใจและร่างกายและพี่น้องจะดำเนินอย่างชีวิตอย่างมีชัยชนะเป็นคำตอบของสังคมครอบครองโลกนี้แก้ไขปัญหาสิ่งใดๆที่มารทำให้เกิดปัญหาพี่น้องจะเป็นคำตอบ ให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมโอเคอย่าลืมนะช่วยกันที่จะ จงจงตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาทุกวันประกาศติดตามผลสร้างสาวก วันไหนไม่ได้ทำ onsite ก็เอาออนไลน์มาเอาคลิปเอาลิงก์ไปแปะแล้วก็แปะตามกลุ่มแปะส่วนตัวเจอคนป่วยให้วางมือรักษาโรคดำเนินชีวิตแบบลูกเพราะคุณเป็นลูกแล้วในวิญญาณเออถึงแม้ว่ายังไม่ได้เป็นลูกที่ร่างกายแต่จงปลดปล่อยสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในวิญญาณให้ไหลออกมาเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจคุณให้ดำเนินชีวิตแบบลูกแล้วคุณนี่แหละจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการแก้ไขปัญหาให้ผมได้ยินเราพูดว่าแต่ถ้าคุณทนทุกข์ โอเคเนื่องจาก คุณดำเนินตามทางของพระเจ้าให้รู้ว่าเป็นเรื่องปกติให้อดทน แล้วก็ครวญครางครับ คร่ำครวญด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นคำแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าจะช่วยคุณแล้วคุณจะเห็นคำตอบให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ขอบัตรหนึ่ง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 โอเคถ้าคุณได้รับพร <laughs> สอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมหนุนใจคุณที่จะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพร้อมเพย์ครับโอนมาบาทหนึ่งเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน อย่างน้อยบาทหนึ่งบางคนบอกให้มากกว่านั้นได้ไหมได้ครับขอพระเจ้าใส่ศูนย์ไปข้างหลังร้อยเท่าพันทวีโอนกลับไปที่คุณให้เกิดการทะลุทะลวง พี่น้องที่รักครับจงเป็นเพื่อนร่วมงานกับผมโดยการที่หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยเมื่อคำสอนพร้อมมันจะมีพร้อมกับคำสอน เพลงนมัสการให้พี่น้องตั้งใจฟังติดพระคำของพระเจ้าแล้วก็ช่วยกันเขียนขณะที่คุณฟังเนี่ยพยายามอย่าฟังเฉยๆพยายามเขียนอาเมนกดไลค์หรืออะไรโอเคถ้าคุณทำอย่างนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือคุณกำลังช่วยกันเผยแพร่คำสอนที่ถูกต้องมันจะเปิดการมองเห็นและจะมีคนเห็นมากขึ้นใช่ครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งการร่วมงานการอธิษฐานเพื่อผมสักหนึ่งนาที เอาสิ่งที่ผมสอน แชร์ตามกลุ่มเซลล์ แชร์ในกลุ่มไลน์แชร์ให้กับศิษยาภิบาลอาจารย์ฟังโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ใน เมนแรกเพื่อในที่สุดแล้วไปดูนะครับคลิปที่บอกว่าเปิดไดอารี่ของมารว่ามาร ได้บิดเบือนโอเคธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีให้กลายเป็นเครื่องมือของมันรวมทั้งการกลับไปที่ธรรมบัญญัติสำหรับผู้เชื่อจริงๆเป็นการล่วงประเวณีพี่น้องไปดูโอเคแล้วช่วยกันกระจายครับแล้วก็เปิดดูด้วยกันในครอบครัวเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์อธิษฐานด้วยกันและจำเริญขึ้น ให้ผมบอกถ้าพี่น้องจะทำอย่างนี้พี่น้องจะเห็นการเจริญเติบโตของแผ่นดินของพระเจ้าและเห็นตัวของพี่น้องเติบโตพระสิริของพระเจ้าจะไหลออกมาให้ผมได้พูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากถูกต้องพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี เรามีชัยชนะเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยาน พระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเราชัยโย โอเคพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้จัดการกับ บาปและฤทธิ์อำนาจของบาปทั้งหมดโอเคพี่น้องที่รักพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าเรามีชัยชนะอ๋อเหนือซาตานเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยาน นี่เป็นความจริงฉะนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในชัยอยู่ในชัยชนะโอเค ทุกวันลองมาฟังดูสักสิบวัน ฟังนะครับถ้าคุณ ออยากจะจำเริญขึ้นกับพระเจ้า ถามผมว่าคุณอยู่ในจุดไหนแล้วผมจะบอกตอนนี้ในช่องใน YouTube นะจะแบ่งเป็นคอร์สพี่น้องไปดู มันจะมีทั้งสำหรับคนที่ยังไม่เชื่อ การกล่าวแก้สำหรับ คนที่ยังไม่เชื่อบทเรียนสิบบทสำหรับผู้เชื่อใหม่รวมทั้งบทเรียนหลังจากนั้น ให้พี่น้องค่อยๆฟังและจำเริญขึ้นอธิษฐานเผื่อผมจำเริญขึ้นด้วยกันแล้วก็ช่วยกันแบ่งปันโอเคส่วนพี่น้องอยากจะมีส่วนช่วยอะไร บอกผม รวมทั้งพี่น้องอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเช่นตอนนี้มีผลไม้เยอะไม่รู้จะไปไงอยากส่งให้พี่น้องกินเออส่งมาให้เรามาช่วยกันพี่น้องที่รักให้ให้เราสร้างสังคมคริสเตียนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและช่วยกันสร้างสาวกและทำให้แผ่นดินของพระเจ้ามาถึง ให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในเรื่องของเราจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาอย่าลืม หกโมงสี่สิบห้าทุกอย่างพร้อมไปนมัสการไปฟังแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และช่วยกันกระจาย เอาล่ะ โดยเฉพาะฟังนะครับตอนนี้มีอัลบั้มยาว playlist ของเพลงนมัสการคริสต์มาสใหม่ ซึ่งผมรวมไว้สิบเพลงที่ผ่านมาให้พี่น้องฟังยาวๆแล้วนมัสการผมเอาละ ตอนนี้ให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่มขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องมีประสบการณ์ในชัยชนะถ้าพี่น้องยังมีปัญหาอยู่คร่ำครวญด้วยถ้อยคำไม่เป็นคำและเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยคุณผมป่าวประกาศสิ่งนี้โอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่มไปได้ไหมครับวู้ฮู้อาเมน